เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หุ้นของ Tesla ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อคืนนี้ปิดที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง ดอลลาร์ต่อหุ้น เพิ่มขึ้น แปดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มูลค่ากิจการของ Tesla กลับมาสูงกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ โดยราคาหุ้นพุ่งขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งจากการที่อีลอน มัสก์สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ด้วยเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ แม้นโยบายรถยนต์ไฟฟ้าของทรัมป์ยังไม่ชัดเจนแต่นักวิเคราะห์คาดว่าจะมีการขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ Tesla นอกจากนี้มัสก์ยังเสนอให้อนุมัติรถยนต์อัตโนมัติในระดับรัฐบาลกลางหากทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ปัจจุบันมีบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ที่มีมูลค่ากิจการเกิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ได้แก่ Nvidia Apple Microsoft Alphabet Amazon และ Meta กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ เก้า พฤศ